สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย มีแนวเสียเงินอีกแล้วมื้อนี้ สิเมือเอาข้าวสังขยา เห็นบ่แนวมันนี่ ใส่กะต่ารถตกแกลบ สิลองอันเอากาวกาซ้างอันจอดเบิ่งนี่ ขากล้องหักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่เบิดจักสิแม่นจักอันแล้ว ใส่ถืกแต่ของปลอมนี่ หักแปกโลด ใส่กะต่ารถนี่แล้ว เซ็งเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เครื่องทำมาหากิน จักสิเฮ็ดแนวใด เอ้า หักกะหักซะ สิเมือเอาอันน่ะพี่น้อง ข้าวสังขยาพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านห้วยบง อยู่บ้านห้วยบง ผู้ไท ผู้ไทห้วยบงพี่น้อง สิถิ่มไว้ในไสเด้เนาะ หึนเด้ พอยุ่งยาก พอลำบากปานนี้นะ ยางมันนี่ก็สิออกก็บ่ออก สิถ่าเมือถ่ายอยู่พุ้นกับตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ ตอนฮอดเด้อ เพราะว่าจับ เบื้องนี้สิจับขากล้องไว้พี่น้องเอ้ย ขากล้องเพอีกแล้วนี่นะ จัก โอ้ มันหักคักอีหลี มาจากสิแวะซื้อกาวมาจอดเลย ไปพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่บ้านห้วยบงเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ใช่ข้าวสังขยา
เฮ็ดงามๆ
ข้าวก่ำ
เออ
ซิมก่อน ตัวใดให้ซิมนี่
ซิมโลด
ตัวใดก็ได้บ่ เอาพวกง่อยเอา ให้ซิมเจาะ น้องเอ้ย
อร่อย
แซ่บเด้
อร่อย อร่อยสิ ขอบใจ ขอบใจ
มาตั้งกว้างตั้งไกล สมกับมาเอาไกลดู ซิมอิ่มหนึ่งสิเมือ
แซ่บ กินเลยนะ
มา
คนเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง พี่ผู้เฮ็ดพี่น้อง
อันนั้นผู้เฮ็ด
แม่นแล้วพี่น้อง
บ่เชื่อ
อ้าว ภาษีบ่เชื่อ ขูดมะพร้าวก็ข่อย นึ่งข้าวก็ข่อย
คนอีกกับป้า
คนก็ข่อย
คนสองคน
พี่น้องเอ้ย เบิ่งหน้าผู้เฮ็ดก็ฮู้ว่าแซ่บนะ
ไผปรุงบัดป้า
ป้า โอ้ย ใส่น้ำตาลซื่อ เกลือก็ข่อยนี่โอ้ย พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
แซ่บ
กันนั่นแหละ อันทอดตะมันน่ะ มันก็บ่เป็นดอก อย่าหามันน่ะนะ
น้ำลงเฮียนมาเลย
แม่จะว่า โอ้ย เมื่อยก็ยังอยากเฮ็ดนะเฮ้ย
เป็นไงก็เจ้าน่ะ ใครไหนบ่
เออ ใครแน่ ว่าสินอนยังบ่ทันได้นอนจักบาทนี่ค่ะ ตื่นมาน่ะ กะปิกะปิอันนี้ก็
ข่อยยังบ่ทันได้กินอยู่เด้อข่อยเจ็บคอ
เฮ็ดได้แล้ววานนี้แอวป้าเฮ็ดข้าวสังขยาให้กินดีกว่าเออมื้ออื่นก่อน
แซ่บแซ่บพี่น้องยังหยำอยู่
กินเนาะมันอิ่ม
เห็นแล้วไผว่าเจ็บคอ
นี่ก็สิให้แม่อีทอง กับแม่ภาษาแน่ขับไปหาเขียด
จักพูดเนาะ
กะ โซแกน
เจือแต่มะพร้าวอย่างน้อยเนาะ
กับ เออโซแกนทุกอย่างหนึ่งผ้าซองหมากเนาะ
เอาไว้เลย เอาไว้แล้วของเฮา
เท่านี้แหละอันนี้ได้ของเรา
เฮาสิเมื่อแล้วมันยันอีลอยหาย
ลุงไปเอาไปกิน แล้วก็เอาไปเอ
ให้ สมมาเอาไก่อยู่เนาะ
เออนั่นแหละจังหวะ แต่ว่าอันข้าวกั้มนะก็ได้คู่คน
เขากำน่ะก็ได้ทุกคนเขากำไผก็เอามา
เออ ไอเอ
เออรักสาว
เออมาแต่รักสาวแต่ได้คู่คนแต่ว่าป้าน่ะเฮ็ดแจกก้อนหมู่
แม่แค่ออกไปข้างในเห็ดกินมุงหยกเผา
เออ
จ้าคือการจะบอกป้าป้าอยู่จริงนะ
ป้าว่าสงสัยสิบ่มีมะพร้าวเจ้าอะไรป้าน่ะมีมะพร้าวบ้านก็ให้มา
เอาอยากให้เขากินเนาะ
กิโล เออถ่ายไปอันนึงเนาะเออเอาไป
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ใส่แจวดิไปทำงานก็ใส่แจวไป
แซ่บเวอร์
กินข้าวกับซา
เมื่อพอกันอยู่เฮือนอีกด้วยพี่น้อง
มันบ่แม่
ขากล้องกะฮักยังว่าซ้อสออยู่
อยู่บ้านบ่วันนี้
ที่เป็นขาบ้าน
หอดลอยดี
เขาเบิดกูเกิลบอก เขาไปยัง
เห็นลอย
ขอไปเบิ่งเฮือน
คือหนา
ก็มาฮอดพี่น้องเอ้ย จอดก็ยังบ่อยู่ปานใดกาวรุ่นนี่บ่อยากดีพี่น้อง มุทิตา มุทิตามาบ้านพี่น้องเอ้ย บ่อนมุทิตาอยู่ได้นี่
กัน
ฮะ
เฮาก็อยู่เฮือน
เฮาก็อยู่เฮือน
น่ะ วางเฮือนนัง
ใช่เฮือนเจ้านะ
น่ะ
เออตัวนั้นบ่เฮือนเจ้านะ หนาเจ้าคือม่อมแท้หมาหนาเจ้านะ ฮอดยามไปโรงเรียนแหละโอ้ยแล้วก็ไหว้ไหว้เลย น่าคนที่นอน สบายดีพี่น้องเอาหามบ่วงได้ลูกบ่วงบ่มีวะนี่นะ บ่วงอยู่ไหนก็บ่มีบ่ เฮ้ยล่างถอยล่างบ่วงไว้บ่ ขออนุญาตเอามือยุบเด้อพี่น้องบ่วงอัน บ่วงบ่ได้ใส่เลยบ่ได้ล่างหั้นนะ บ่กล้าเอามาใส่ บ่กล้าเอามาใส่ บ่วงป้าไว้เฮิง อีแม่ออกไปแช่ล่ะ แซ่บแซ่บ ไผว่าเปิดเพลงบ่ไก่บ่วะ แซ่บแซ่บแม่จะชิมละ หนาวหนาวพี่น้องคันหนาวเลยให้รถเสือตัวนี้นะ ในผู้ชายซะแพงให้ลูกผู้ชายพี่น้อง
จะเริ่มน้อง
เขาจะมาบ่แม่แต่ห้องหมอนะ มื้ออื่นบ่ เขาหันนอนคืนหนึ่งข้าวบ่
นวดตาแม่นะ
มันกรอบบ่หรือมันกรอบ
ป๊าป๊า
ตายยัง
ป๊า ตามที่นั่ง
โอ้แหละแหละ ไปเกิดอยู่ห้องหมอเมืองสองคอนพี่น้องแม่อีหลีเฮาท่วงหมู่ซั่น อีพ่อเห็นน่ะ
เมื่อยนอนอยู่บ่
พระ
ขอบคุณมาก
พระ กินอะไรจังขยายอีพ่อมาได้ไหม
โอ้ยมัน
สิเมื่อแล้วเจ้าสิเมื่อแล้ว
จะคอยออกมา
เฮ้ยกล้องกล้อง
มีดอก
มือยุบมันจังแซ่บ
แม่ตอนนี้ อันนั้น
มันก็เป็นแค่ ใช่ยอดนะยังไม่นอก
อือหือ
แล้วบ้าจอบเข้ามาเลย
จอกยังจอกอยู่เทิงกันนี่ ใช้ในตู้เทิง จอกมันเป้โบราณนี่ถูกเขาเอาถ้วยบ่วงออกไปกองไว้แล้วท่านได้เปิดน้ำแต่จับ แต่ก็มาล่างใหม่ ก็มาแล้วแหละคนงานมา
แกยังไงทำ โน่
มึงบอกกินมาสังขยานี่
นี่นะ
มึงตายแล้ว
ไป ไปเรื่องเขาหรือว่า แต่ใจเรื่องคือเขา ปะ
มันรีบด้วยนะ ยาห้องใส่
โอ้ยมันต้องผ่านยังมาให้หัวมันดอกหลาเอ้ยมันขี่โอ่งคือยังไง ท่านได้ลิ้นแล้วเขาบ่ได้ชนน้ำไผ่จากไผ่กับไผ่
เดี๋ยวช่วยดูในลูกเลยเด้อ
นะ
ใช่ร้านนะชื่อเองก็จะถูกมา
เดี๋ยวนี่เด้อ
อืม
ไปลูกไป
อืม
มัน
โอ้ยยังไม่ชอบพวกมึงนี่คือยัด
โอ้ยกูก็เดี๋ยวเหมือนเขาเขาพูด
เอาเห็นดูกล้องนะมาด้วยกินดูกล้อง <laughs>
โอ้ย
ไม่อยากไม่อยากอะ
เจอลุงไหนไหม
จากแพ้ไปแล้วแหละเมื่อกี้เนี่ยมาเสร็จก้นอีลอย <laughs> หัวแพ้เสร็จก้นแล้วคงแหล่ๆนี่ <laughs> แพ้บสัก
เออมาช่วยดูหน่อยไหม
เฮ้ย ให้ลังนะ
อ่ะ
5,000
ช่วยดูหน่อยลุง
มา
เนี่ยไม่ใช่คนเดียวเนี่ย
ความมันให้ไปซื้อเอง
หนักย่องที่แม่เลย
นี่เดี๋ยวสิแลนได้ขนาดนี้สิแลนได้นี่
ป้าจะไปซื้อนมมาจ้ะ
มาช้อนจัด
ลงข้างล่างป่ะ
ได้
ย่อง
ประธานเจ้านี่อยู่เด้อ
ไปเลยพี่น้อง ไปท่านมาอยู่ไม่จะอยู่ไม่ใหญ่นะ
ยายเจ้านี่แน่เสีย
ไป
เอามันจะกระโดดเด้อ
ยายเจ้านี่ให้ลุงโตแนวสิเด้อ ไป
กินก่อน กินเหรอคำหนึ่ง
กลัวมึงบ่เห็นมึงบ่เห็นบ่กลัวมึงบ่อยาก
กูหลดทางขยะแบบที่เขาเห็ดขึ้น เอาไปตอกไปเตยใส่ ไปไว้อะ
ยังขยายเห็ดเองมือแซ่บกว่าแล้ว
ตอนนี้ลูกเด้อ
เอาเงินทอนเด้อ
เอาเงินทอนนะลูกเด้อ
อืม
เขาล้นมาทั่วถึงโอ้ยใช่นั่นกูนั่นกินน่ะ
ได้นี่ดี
โอ้ยน้องน้องน้อง
โอ้ย
ว่าเข้มกับเข้มคนมาทั่วอีตูนแล้วอีตูน
เอามา
ดูยาตัวนี้ให้ลุง เอายังมันย่องกลับขึ้นแล้วเนาะบ้าน
ไปลูกไปแล่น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 
โอ้ยอยากให้แรงนะผม โอ้ย
อืม
เขียว
บ่นอนเนาะ
เขียว
เหี่ยว
น้ำตะเคียวเขาย่องให้กินก็กินเบียร์นี่ไปโอ้ย กินแล้วบ่กูจูด
เพื่อนกับพ่อใหญ่ มือบ่ล่างพี่น้องเอ้ยบังอ้าย
น่าว่าแห้ง วงมันไม่แล้วนาย
บ่วงยังบ่วงบ่ได้ใส่ แต่ไปล่างก่อนแล้วนั่นอีแม่เอาไปแช่บ่ล่ะของตัวอยู่ตัวหักบ่ล่างเลย
นี่มันบ่หวาน
อยากว่าอยู่ที่
มันบ่หวาน ท่านอีพ่อต้องกินน้ำตาลอีก
ว่าก็จะตอนวางเครื่องนี้ ปุ่ม
อืม
เป็นปุ่ม
อีเดี๋ยวพี่น้องแซ่บแซ่บ
มันสูงเลย
คือนี่บักอ้ายนะ พอกันชิมหนาแล้วพี่น้องเด้อแซ่บแห้งกินแบบนี้แหละ